ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดระยอง วันนี้ไม่รู้จะไปไหนจริงครับคุณผู้ชม ก็เลย เดี๋ยวขี่มาดู ในจังหวัดในเมืองกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ว่า มันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เพราะว่าผมก็อยู่ในเขตอยู่ในจังหวัดระยองก็จริงแต่ว่า ไม่ค่อยได้เดินทางออกมาข้างนอกเพราะว่าอันตรายครับแต่การมาครั้งนี้ของผมเนี่ย ผม ก็ไม่ได้ไปในสถานที่สุ่มเสี่ยงนะ ผมมาขี่รถดูเฉยๆครับแล้วก็เดี๋ยวก็กลับ เพราะว่า คิดถึงทะเลมาก ไม่ได้ไปทะเลเลยฮะช่วงนี้ อาจจะต้อง เติมน้ำมันกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ พอมันเจอสถานการณ์ โควิดนะฮะในจังหวัดที่เป็นสถานที่สุ่มเสี่ยงเนี่ยก็ เขาเรียกว่า มันก็อันตรายนะฮะ คือ การใช้ชีวิตก็ลำบาก ออกไปไหนก็ไม่ได้ เดินทางไปมาไหนมาไหนใครจะเข้าใครจะออกก็ลำบากนะฮะ อ๋อรีบๆแก้ไขกัน มีดีอยู่อย่างเดียวฮะที่ไม่กระทบ ก็คือเนี่ยครับทำถนนนี่แหละ ไปไหนมาไหนผมก็เห็นทุกที่นะฮะทำถนนตลอดเลย โอเคครับคุณผู้ชม ไป ขี่ไปดูทะเลกันสักนิดหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ กลับแล้วนะฮะเพราะว่าผมต้อง กลับไปทำภารกิจ ยังไม่ได้ซื้อกับข้าวเลย อากาศค่อนข้างดีจริงๆฮะ แล้วก็เงียบมาก ผมว่ามันเงียบมาก อาจจะเป็นตอนเช้าด้วยก็ได้ฮะ แต่ผมว่า ไม่เช้าจะเช้าจะเย็นก็คงเงียบอะฮะ มันไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะ คือพอมันไม่มีนักท่องเที่ยวมันก็เงียบอยู่แล้วเนาะ คนพื้นที่เขาก็ ไม่อยากออกมาเที่ยวกันหรอก เจอสถานการณ์แบบนี้เนาะ หาดแสงจันทร์นะฮะ ช่วงนี้นี่น้ำทะเลสวยเป็นพิเศษนะครับ คือสะอาดน่าเล่นมาก เนาะ แต่ก็ ไม่มีคนมาเล่นนะครับ แต่คงมีแหละฮะพวกสายๆตอนสายๆเย็นๆ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหาดเขาปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าจากที่เคยมีประกาศไว้หาดเขาจะปิดตอน 6 โมงเย็น ตั้งแต่6 โมงเย็นไปนะฮะ ส่วนมากก็จะมีแต่คนที่เขาออกกำลังกายกันเนาะ มันก็ อากาศดีอะครับมาวิ่งเขาก็คง มีความสุขดี เหมือนผมนี่แหละฮะ ออกมาขี่รถ อากาศหนาว ก็มีความสุขของผมไปอีกแบบ เห็นแล้วก็อยากมาวิ่งเลยครับ <laughs> แต่จะเอาเวลาไหนมาวิ่งล่ะ ผมรู้สึกว่ามันสะอาดตานะตั้งแต่ที่ มัน มีสถานการณ์โควิดเนี่ยเหมือนธรรมชาตินะฮะ มัน ดูแบบฟื้นฟูกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ หาดนะครับปิดตั้งแต่6 โมงเย็น จนถึง6 โมงเช้านะฮะ รู้สึกสบายตามากเลย แล้วเหมือนมีหมอกด้วยนะไกลๆนะ โอ้โห โอ้อากาศตรงนี้เย็นเนี่ย มา ผมว่ากลับกันดีกว่า7 โมงนะ โอ้ยหนาวแค่นี้ก็เพียงพอแล้วฮะกับการเดินทาง โอ้ย เย็น โอ้ อากาศดีจริงฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้วกันนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันว่าจะพาไปขี่เล่นที่ไหนนะครับผม ก็ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะขี่รถเล่นอากาศเย็นๆนะฮะ ก็ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ใส่แมส แล้วก็ เจลแอลกอฮอล์ครับหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ ลด การไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะ เพื่อป้องกันโรค Covid-19 นะครับ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยอีกครั้งนะครับผมย้ำแล้วกันเนาะ นี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ